สุดปัง YouTube Channel ของ Blackpink มีผู้ติดตามทะลุ 80 ล้านคนแล้ว เรียกว่าหลังจากสี่สาวประกาศคัมแบ็กและปล่อยเพลงใหม่มาครั้งนี้สี่สาว Blackpink ก็ไม่เคยได้พักเพราะกระแสดีมากๆค่ะ นอกจากมิวสิกวิดีโอและเนื้อเพลงที่ปังแล้วสี่สาว Blackpink ก็ยังกวาดรางวัลในหลายๆชาร์ตเพลง ซึ่งล่าสุดค่ะวันนี้หลังจากมิวสิกวิดีโอเพลง Pink Venom ที่พวกเธอปล่อยออกมาติดเทรนด์เพลงมาแรงบน YouTube ด้วยอันดับหนึ่งในเวลา 2 สัปดาห์ติดต่อกันอย่างแข็งแกร่ง และในวันนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมค่ะ เพราะจำนวนผู้ติดตามบน YouTube Channel ของ Blackpink มีจำนวนผู้ติดตามทะลุ 80 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยสถิติผู้ติดตาม 80 ล้านคนในครั้งนี้ทำให้ Blackpink เป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปที่มีจำนวนผู้ติดตามบน YouTube มากที่สุด โดยใช้เวลาเพียง 6 ปี 3 เดือนหลังจากเปิดบัญชีนี้ขึ้นมาค่ะ และเรียกได้ว่าการคัมแบ็กของสี่สาว Blackpink ในครั้งนี้ ยิ่งทำให้พวกเธอประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเตรียมปล่อยอัลบั้มเพลงใหม่ Born Pink ออกมาในวันที่ 16 กันยายนนี้ รับรองว่าอัลบั้มเต็มของสี่สาว Blackpink จะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ